เคสของคุณแม่ลูกหนึ่งนะครับ
อ่า
ทีนี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าหลังหลังจากตั้งครรภ์แล้วเนี่ยผิวหนังมันจะเกิดการยืดตัวแล้วพอลูกคลอดออกไปเนี่ยผิวหนังที่มันยืดมานานมันจะหดกลับไม่ทัน มันก็จะทิ้งความหย่อนคล้อยหรือว่าทิ้งความแตกลายเอาไว้แบบเนี้ยค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
แล้วบางคนเนี่ยก็จะดึงสะดือจนมันยู่ไม่สวยแบบเนี้ยซึ่งจะเป็นปัญหาที่คุณผู้หญิงคุณแม่หลังคลอดหลายๆคนเนี่ยกวนใจมากๆซึ่งนี่เดี๋ยวเราจะจัดการทั้งหมดเลย
อืม
ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการดูดไขมันก่อนนะครับแล้วก็จะทำการผ่าเข้าไปเย็บกล้ามเนื้อข้างในนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะตัดชิ้นเนื้อทิ้งหมดเลย แล้วก็สร้างสะดือขึ้นมาใหม่
หลังตัดหนังหน้าท้องเสร็จมุมหน้าตรงย้ำให้ดูอีกรอบแฟนๆจอสระอึ้งจึงมากนะคะคุณผู้ชมค่ะเอวมีความคลอดมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกอย่างเคสนี้เนี่ยคุณมีการทำทรงนะคะเซ็กซี่สะดือใหม่ให้ด้วยคุณผู้ชมค่ะเห็นได้เลยว่าจากเดิมที่สะดือดูผิดรูปไปกลับมาปกติแล้วค่ะพร้อมทั้งท้องบนท้องล่างจากเดิมที่มีความป่องแล้วคุณหมอทำการเคลียร์ให้หมดแล้วค่ะพี่ๆตัดผิวหนังส่วนเกินออกนะคะแล้วก็มีการเย็บกระชับกล้ามเนื้อด้านในให้ด้วยค่ะใครอยากหุ่นสวยๆแบบนี้นึกถึงหมอโอมมาสเตอร์พีชของเรากันนะจ๊ะ